เศร้าเศร้าเศร้ารักเราเขามีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจเลยได้แต่กินเจ็บใจเลยได้แต่กินกินจุบจิบกินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบ ส้มตำปูเค็มยังเต็มครกเลย ปูนึ่งเอ๋ยถ้ามีน้ำจิ้มแซ่บหลายฉีกไก่นาน้ำปลาจิ้มหน่อยดีไหมแล้วตามด้วยไข่ ลูกเคยอร่อยนักเอ๋ยก็เลยต้องกิน ผัดไทยสักจานเบิกบานหัวใจ ปลาหม้อไฟต้องกินให้ได้ คราวนี้ เป็ด พะโล้ชิ้นโตเนื้อแน่นอย่างนี้เขาจอหลี จากไปมันเจ็บที่ใจและได้แต่กิน เศร้าเศร้าเศร้ารักเราเขามีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจและได้แต่กินเจ็บใจและได้